ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินก็สิพามาชมทุ่งคือเก่าล่ะค่ะ ตั้งแต่พัดทางขาดยายสินบ่มาจักเทื่อเลย ตั้งแต่บุญข้าวสากแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากบาดนี้จันว่าข้าวมานเนาะค่ะเนาะ มานแล้วพี่น้อง เบิ่งดู ท่วมหัวยายสินแล้ว งามคักงามแน่เนาะ ยายสินสิพามาเบิ่งแหนแดงเนาะค่ะเนาะ ยายสินปล่อยแหนแดงไว้แต่ตอนช่วงบุญข้าวสากเนาะ ยายสินมาปล่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ย แผ่ไปเต็มทุ่งนาเลยค่ะ แผ่อย่างบ่ขนาดเลย เบิ่งดูพี่น้อง แผ่ไปเต็มไฮ่นาเลย โอ้ย ออนซอนหลาย งามแฮง งามอีหลีพี่น้อง แหนแดงยายสินไหม เดี๋ยวเบิ่งแหน่ ปีหน้านี่สงสัยบ่ได้ซื้อปุ๋ยดอกค่ะ <laughs> โอ้โห เบิ่ง บ่เห็นดินเลยพี่น้องเอ้ย หนาตึ๊บเลย ก้อนเป็นเงาเลย เบิ่งดิ งามคักงามแน่แท้ แหนแดงยายสินนี่ เข้าท่วมหัวแล้วพี่น้อง มึงดู เบิ่งมานแล้ว มาบัดนี้ยิ่งแขวแล้วเนาะ มันซ่อนแท้ กำลังสิออกเป็นรวงแล้วค่ะ โอ้ย เบิ่ง กำลังสิสอด ยิ่งแขวแล้วพี่น้อง เขายิ่งแขวแล้ว มันซ่อนหลายตัวแหนแดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ งามคักงามแน่ แหนแดงยายสินไหม ยายสินก็สิเอาไปให้บักหอยซั่นต้นนี่แหม เบิ่งนี่ เบิ่งดู โอ้ย แผ่คักแผ่แน่เนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ เอ๊ะ ยายสินสะออนหลาย แผ่คักแผ่แน่ ป๊าด เบิ่ง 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 ไฮ่นี่ก็พอไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยพี่น้อง มีแต่แนวเดียว ปะ เป็นหนานไปเลย ออนซอนไปเนาะ ก็สะออนให้ เขาก็งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งดู ท่วมหัวเยียนมือแล้ว โอ้ย ท่วมหัวเยียนมือ <laughs> ท่วมหัวซื่อๆ บ่ทันได้เยียนมือ <laughs> ยายสินสะออนแหนแดงพี่น้อง ซ้อนอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> มีแต่แหนแดงอ้อยไปเนาะ แผ่อีหลี ออนซ้อนแฮงพี่น้อง เหลียวลงไปบ่เห็นน้ำเลย เห็นแต่แหนแดงอย่างเดียว โอ้ ใช่ โอ้ย ไปเบิดไฮ่นาเลยพี่น้อง เหลียวลงไปบ่เห็นน้ำเลยนี่พี่น้องเอ้ย คักแน่คักนอนแต่แหนแดงยายสินเลย โถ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  ได้ผลดีพี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่ยายสินบ่ได้ซื้อปุ๋ยดอกเด้อ นี่เด้อ <laughs> มันก็สะออนเนาะนี่ เอ๊ะ น้ำกำลังสิลดแล้ว พี่น้อง เบิ่งทางนี้ดู เบิ่งไฮ่นี่ก็คือกัน แขนโอโลเลย ป๊าด เป็นตาออนซอนเนาะ เป็นตาสะออนหายเนาะพี่น้องนี่ ดูพี่น้อง เบิ่ง สะออนบ่ ป๊าด เดี๋ยวเบิ่ง ยายสินหยุมออกเนาะ จั่งค่อยเห็นน้ำเนาะ จั่งค่อยเห็นขี้ดินเนาะ หนาตึ๊บเลยพี่น้องดู สะออนคักแท้ จะไปปล่อยอีกไฮ่หนึ่งอีกก่อน ซ่อนเด้อ ก้อนเป็นเงาอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง แหนแดงข่อยมาแผ่คักแท้ เอ๊ะ ยายสินสิเอาไปให้บักหอยเชอรี่มื้อแลง หลายคักหลายแน่เด้อพี่น้อง มันกวาดออกกันว่าปานนี้ยังค่อยเห็นน้ำเนาะ เอ้ย สะออนฮ้ายขาด เฮ้ย ออกรวงแล้วค่ะนี่ ออกแล้ว เห็นฮวงข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสินมาตั้งแต่บุญข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเด้ โอ้ย ผลดีหลายค่ะพี่น้อง ปีนี้ ถิ่มกล้าขึ้นไว้นำตาฝั่งกะเป็นข้าวไปเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มานเบิดแล้ว องลงเองเลง สงสัยสิล่มอย่างคัก มันงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ ยายสินย่างเข้าฮ่ม <laughs> ซ่อนหลาย โอ้ย ปล่อยแหนแดงไว้ แหนแดงก็งามคักหลาย พี่น้องเนาะ กำลังแผ่ออกมาเต็มพื้นน้ำไปเบิดเด้อพี่น้องจ้ะ ขยายออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ของงามคักพี่น้อง ลมพัดข้าวเขียวลัวๆๆๆ แล้ว เอ้ย สิสอง หม่องหลายก็หลายคักเด้อค่ะพี่น้องนี่ แน่นอิงติ่งเลย บ่เห็นน้ำเลย เห็นน้ำเลย สะออนแฮง ของงามคัก แหนแดงก็คักแน่ สะออนหลาย เดี๋ยวลงไปทางใต้เป็นแหนแดงแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาทางเทิงเป็นข้าวมาน มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอ้แงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เห็นข้าวเขียวแล้วก็สะออน งามแฮง โพดโพ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ